สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dandy World กันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็วันที่ 2 แล้วฮะ กับการตามล่าหาโบเบตบ๊อบเบตนั่นเอง จริงๆ เรื่องชื่อของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกแล้วกันเนาะจะเรียกว่าบ๊อบเบตหรือว่าโบเบตก็ได้นะครับแล้วแต่ส่วนตัวผมก็อาจจะเรียกทั้งสองชื่อนะครับ <laughs> บางทีมันก็เพลินๆผมก็เรียกอย่างนั้นนะโบเบตบ๊อบเบตบ้างนะครับก็เอาตามนั้นแล้วกัน วันนี้ก็คือวันที่2นะครับกับการตามล่าหาแคปซูลเพื่อไปทำการวิจัยนั่นเอง ก็ไม่ใช่อะไรขนาดนั้นหรอกครับก็แค่นี้ฮะนี่เก็บน้ำดำของไอ้เจ้าตัวนี้ให้ครบ 100% นะครับเพราะว่าการที่จะซื้อเจ้าตัวนี้ได้เนี่ยคือต้องเก็บให้ครบ 100% นั่นเอง แล้วตอนนี้ผมได้แค่ 14% ฮะยังไม่ถึงครึ่งทางเลย และตอนนี้อีเวนต์ก็ทยอยทยอยใกล้จะถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอย้ำกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าอีเวนต์ holiday นี้จะจบในวันที่ 10 เดือนกุมภานะก็คือเดือนหน้านั่นเองรีบๆกันเนาะเพราะว่าผมตอนนี้ก็กำลังรีบอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็อย่างเช่นเคยเนาะผมก็จะเล่นไปแบบอย่างน้อยๆในวันนั้นนะต้องเจออย่างน้อย1ตัวนะครับถ้าเจอ2ตัวขึ้นไปได้นี่ยิ่งดีเลยเก็บแบบมันมือ <laughs> แต่ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าอย่างน้อยๆเจอวันละตัวเนี่ยบางทีมันก็ไม่เจอเลยนะครับในวันนั้นคือผมไม่ได้เล่นทั้งวันนะ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนผมเล่นประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงประมาณนี้นั่นแหละก็หวังในช่วงเวลานั้นว่าจะเจอนะครับเพราะว่าผมก็ต้องไปมีทำอย่างอื่นด้วยเนาะตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นอะไรอีกเยอะแยะถ้ามันไม่เจอจริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในช่วง event holiday เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเนาะก็ยังมีตัวอื่นอีกนะครับที่ผมยังทำเงื่อนไขไม่ครบนะอ่ะก็ค่อยดูแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้จะเจอไหมถ้าเจอก็โอเคไม่เจอก็ไม่เป็นไรตัวอื่นก็ยังคืบหน้าอยู่แต่จริงๆมันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับที่จะทำให้การเก็บแคปซูลเนี่ยเร็วขึ้นนี่ครับโรเจอร์นี้จะเพิ่มในการเก็บแคปซูลนะเนี่ยครับถ้าลองอ่านดูเนาะในส่วนของความสามารถนะก็คือความสามารถของเจ้าตูนตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการวิจัยเนี่ยเพิ่มไปเลยเท่าตัวนะครับแม่เขียนไว้สักเหมือนจะเพิ่มเยอะใช่ไหมจริงๆมัน <laughs> 1แคปซูลมันก็เพิ่มประมาณ 1% นะใช่เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะซื้อเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อที่จะไปเก็บแคปซูลโดยเฉพาะนะ status ต่างๆก็ตัวธรรมดาทั่วไปเลยครับ Movement Speed นี่จะน้อยหน่อยโอ้โหไม่ค่อยดีเลย <laughs> ไม่ค่อยดีเลยการสกัดน้ำดำนี่ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้อ่ะเท่าไหร่เนี่ย1,000วัตโอ้โห1,100ถ้าคำนวณดูแล้วผมคิดว่าน่าจะทันอยู่มั้งถ้าไม่ทันเดี๋ยวผมเสีย Robux เพิ่มไงไม่ดีไม่ดีอ่ะไม่เป็นไรซื้อมาเลยแล้วกันนะครับ โดนไปอย่างหนักโดนไปอย่างหนักอ่ะมาโรเจอร์พึ่งพาหน่อยนะขอพึ่งพาหน่อยนะรอบนี้อาจจะเล่นไม่ใช่สายที่ผมถนัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ผมก็เอาไปอยู่แค่2อย่างนี้นั่นแหละเพิ่มความเร็วเนาะเพราะว่ายิ่งตัวช้าๆนี่ผมไม่ค่อยชอบเลยไหนขอดูหน่อยสิโอ้หายไปเยอะเลยครับน้ำดำต้องการ 2,500 โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบเป็นกลุ่มเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟเวอร์ปกติก่อนโอเคมัวงานได้ครับ <laughs> เข้ามามั่วงานได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเล่นได้ถึงไหนนะคืออย่างน้อยๆอย่างต่ำๆเนี่ยชั้นที่5เนาะใช่ชั้นที่5ก็ขอให้เจอแบบเร็วๆแล้วกันไม่อยากเล่นนานๆนะครับบั่นทอนหัวใจเดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปรอดูที่ชั้นที่5แล้วกันชั้นแรกๆแบบนี้ก็ไม่น่าจะเจออยู่แล้วล่ะเนาะงั้นก็ตามนี้แล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมการวิจัยนี่เพิ่ม 2% เลยนะก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ เฮ้ย <laughs> มากัน8คนนี่เพิ่งชั้นที่5เองอะเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ยังไม่เจอเลยนะเนี่ยชั้นนี้มีโอกาสเจอแล้วถ้าเจอเลยยิ่งดีนะครับโอ้เจอเจ้าถ่านเรียบร้อยครับเจอแค่ถ่าน <laughs> เจอแค่ถ่านอ่ะเดี๋ยวผมจะไปหาตี้ใหม่นะครับเพราะว่าตี้นี้คือมันไปได้แหละชั้นที่10นะครับแต่ว่าเพื่อนก็เหลือเลือดแค่ดวงเดียวแล้วอะก็เลยเดี๋ยวเก็บแคปซูลของเจ้าถ่านนี้ก็ได้นะครับก็ไม่ได้แย่เนาะแต่อยากเจอเจ้าบ๊อบเบ็ดมากกว่าโหย เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เลยแล้วกันเนาะกับตี้ใหม่นะครับเฮ้ย มาถึงสักทีกับกลุ่มที่2นะครับก็ถือว่าดีหน่อยเพราะว่ากลุ่มนี้น่าจะมาเล่นแบบตึงๆเปี้ยๆเลยนะครับเพราะว่ามีการแบ่งหน้าที่กันอย่างพอสมควรเนาะเนี่ยอย่างเจ้าสุนัขตัวเนี้ยเขาก็จะคอยร่อศัตรูให้นะครับแต่ว่าในชั้นที่5นี้ ไม่เจอฮะโอ้เซ็งนะเนี่ย แต่ก็ยังดีหน่อยนะก็ยังเล่นได้เรื่อยๆนะครับกับกลุ่มนี้เนาะเพราะว่าก็ใช้ได้กลุ่มนี้ใช้ได้เลยโอ้ชั้นที่5 5เครื่องเลยเหรอถามจริง <laughs> อยากจะร้องไห้มันเยอะจังแต่ว่ากลุ่มที่ผมเล่นในรอบนี้เนี่ยถือว่าไปแบบหนืดๆพอสมควรนะไม่ได้ไปแบบเร็วอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ไม่เป็นไรก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับกับชั้นต่อๆไปเนาะโอ้โห เล่นแบบ <laughs> หนืดจริงๆครับกว่าจะมาได้แต่ละชั้นเนี่ยโอ้โห what <laughs> เจอแดนดี้ครับโอ้โหไม่ได้เจอมานานแล้วนะไม่มีใครซื้อเลยเหรอเนี่ยจะว่าไปผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ <laughs> มันคือแดนดี้ขายของอะไรก็ไม่รู้อะคือเหมือนอยากจะโผล่มาแน่นอนก็ถือว่าดีหน่อยนะครับได้เก็บงานวิจัยของแดนดี้หน่อยตอนนี้ชั้นที่16เครื่องเลยนะโอ้โหเพื่อน ตกใจตื่นเลยนะครับตะกี้นี้ <laughs> คือเพื่อนกำลังดึงให้อยู่เนาะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับอ๋อเดี๋ยวนะชั้นที่10นี้3ตัวเลยเหรอเจอเร็วนะเนี่ย หรือว่ารอดกันเยอะจัดน่าจะเป็นไปได้นะครับน่าจะรอดกันเยอะจัดคือตอนนี้เนี่ยผู้เล่นนี่เหลือกัน5คนเลยนะทุกคนครับ5คนเยอะจริงๆแต่ก็ดีหน่อยนะครับตรงที่ถ้า Twisted มันอยู่กันเยอะเนี่ยโอกาสที่จะเจอบ๊อบเบ็ตก็ยิ่งเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วเวลาเก็บแคปซูลเนี่ยก็จะได้เก็บแบบช่ำๆเลย มันจะเห็นแบบแคปซูลตกตามพื้นได้เยอะเลยนะครับ <laughs> ในเมื่อชั้นที่10ไม่เจอก็ไปกันต่อ สวยแล้วครับทุกคนตอนนี้สวยแล้วห้องนี้ห้องเดียวทีมผมไป2คนแล้วนะครับไม่รอด2คนแล้วนะโอ้โห คือแบบสวยจัดๆครับตอนนี้สวยมากๆแล้วผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นครับที่อาจจะไม่รอดหมดแล้วผมหมดแล้วผมหมดแล้ว พลังงานผมมันหมดอะ โอ้เสียงอีกแล้ว เอาขอผ่านสักด่านดีได้ไหมเพราะว่าใกล้ผ่านแล้วจะได้ไปเช็คในด่านต่อไปเลยว่ามีไหมดูแล้วน่าจะตึงเครียดนะครับรอบนี้ผ่านยากแหละแล้วบ๊อบเบ็ดนี่ก็ยังไม่เจอเลยนะครับเล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เฮ้ย ไปพลาดซะงั้น โอ้โห ตะกี้นี้ผมว่าผมวิ่งแล้วนะวิ่งไม่เร็วเหรอเฮ้ยไม่เจอนะครับ10กว่าชั้นแล้ว เอาให้เจอนะครับสักตัวก็พอ What ตัวไหนอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวคือไอ้เห็นไอเทมเนี่ยน่าจะเป็นของเจ้าถ่านนะแต่ที่เห็นของศัตรูด้วยเนี่ยคือใครเนี่ย What ต้องไปดูและใช่ของเจ้าถ่านเหรอก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นนะเอ้ยอันนี้ดีนะครับจะได้รู้เลยว่าควรเก็บแคปซูลไหมหรือไม่ควร <laughs> เจ๋งดิไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีในชั้นที่5เนาะ เฮ้ย เหลือ3คนซะงั้น <laughs> อ่ะอันนี้ชั้นที่5แล้วนะครับและจากที่ผมสังเกตตะกี้นี้น่าจะเป็น V นะที่มองเห็นศัตรูได้นะครับแล้วก็ส่วนที่เห็นไอเทมนั้นก็มาจากเจ้าถ่านเนาะคือมันเห็นแค่แป๊บเดียวฮะเป็นการกดใช้ skill นะเท่าที่เห็นโอเคชั้นที่5นี้ขอแบบเจอเลยได้ไหมขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ยโอ้โหรูดี้เองอีกแล้วอ่ะไปเจอกันชั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาตะกี้ตุยคู่เลยเหรอใช่ปะนะ โอ้โห เล่นรอบนี้ยังไม่เจอเลยนะครับสักกระตัวโอ้โหเศร้าใจอ่ะเดี๋ยวไปอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับในชั้นที่8นี้ว่าจะเจอไหมขอให้เจอเถอะเจอทีเดียวก็พอผมเล่นมานานมากๆและนานจริงๆครับจะ2ชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ขอแค่วันละตัวนี้ไม่ได้เนี่ยโถ่เอ้ยเอามาชั้นที่8โอกาสเจอค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็เป็นไปได้โอเค1ตัวเป็นเจ้ากุ้งนะอีกตัวหนึ่งขอได้ไหมขอได้ไหมอีกตัวคือป๊อปปี้โอ้โห เดี๋ยวอีกสักนิดก็ได้มั้งชั้นที่10ไปเลยนะครับในเมื่ออยู่คนเดียวแล้วโอ้ยมันนานเลยฮะเล่นคนเดียวเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรโดยพื้นฐานแล้วผมก็เล่นคนเดียวมาจนช่ำชองแล้วงั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็ชั้นที่10แล้วกันเนาะ โอเคเอามาชั้นที่10ผมขอเลยแต่ถ้าไม่เจอคือไม่เจอแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ไหวแล้วมันนานมากๆฮะรอบนี้เล่นแบบโอ้โหแล้วผมจะซื้อมาทำไมเนี่ย ในเมื่อเอาครั้งสุดท้ายจะซื้อมาเพื่อไม่เป็นไรก็หวังว่าจะเจอนะครับขอให้เจอแล้วกันคือการเล่นแต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะเจอทุกวันนะแต่ก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับเพราะว่าเป้าหมายแรกของผมเนี่ยอย่างที่บอกไปในคลิปแรกๆเลยโอ้โหไฟดับโอ้โห เป้าหมายแรกๆเลยนะครับก็คือการเก็บพวกตัวในอีเวนต์เนาะโอเคเจอรูดี้กับบ็อกเทนนะครับน่าจะมีแค่2ตัวนี้นะแล้วรูดี้กับบ็อกเทนผมก็น่าจะเก็บหมดแล้วด้วย <laughs> โอเคไว้แค่นี้แล้วกันนะไม่ไปแล้วไม่ไปต่อแล้วไม่ไหวแล้วนะครับโอเคผมพูดไปถึงไหนแล้วนะตอนนั้นอ๋อเป้าหมายแรกเนี่ยก็คือเก็บตัวละครที่อยู่ในอีเวนต์เนาะการเล่นรอบนี้ถึงแม้ว่าจะไม่เจอบ๊อบเบ็ตแต่ก็ได้รวบรวมอันอื่นมาแทนครับอย่างพวกเรา Twisted เนี่ยมีตัวไหนที่ผมได้เพิ่มมาบ้างรูดี้ได้เพิ่มมานะครับก็คือได้เป็นทิงเคสมาเก็บมาได้เลยได้มาเพิ่มอีก1อันนะครับตัวอื่นก็ไม่มีแล้วได้เพิ่มมาแค่ตัวเดียวโอเคซึ่งไอ อันนั้นมันจะช่วยให้ได้เจ้าตัวนี้ครับนี่เลยเจ้าถ่านนี้ต้องมี15 Trinkets ด้วยกันแล้วก็ จินเจอร์ก็เจอไหมก่อนหน้านี้ผมเจอไหมเจอมั้ง ก็ได้เพิ่มมาเป็น 35% แล้วส่วนบ๊อบเบ็ตไม่เพิ่มครับมีแต่เครื่องประดับและก็น้ำดำที่เพิ่มขึ้นมานอกนั้นก็ไม่เพิ่มเลย <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับวันที่2นี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนตัดต่อแล้วคลิปมันจะยาวแค่ไหนแต่ถ้าเป็นตอนที่ผมเล่นเนี่ยยาวมากครับจะ2ชั่วโมงอยู่แล้ว ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เจอบ๊อบเบ็ตก็ตามนะแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าตัวอื่นก็ยังได้อยู่สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในวันที่3แล้วกันเนาะแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม